อ่าหวัดดีน้องสาว
สวัสดีนะคะ
ก็อย่างนี้
อ๋อมโนราค่ะ
โนราคุณนึกว่าลิน โนราได้เห็นมวนมาหรอ
อ๋อมโนราตัวอ่อนค่ะ
เพิ่งออกจากไข่
ใครเพิ่งออกจากชั้นค่ะ
อ๋อ รำมานานแล้ว
รำมานานแล้วค่ะตำรงครูด้วยรำงานโชว์ด้วยค่ะ
อ๋อเป็นมโนรา
ค่ะ พี่ชื่อไรอะคะ
พิเจลตออบอแจแม่กะละตะ ปานักนตอมออติติเลียนลอปตะ
อิสลามเหรอ
กับ
ชื่อไรอะคะ
ชื่อบางยาครับ
ยาไหนอะ
ยาโนแรดครับ ปรีดกลั้นบอกว่า ชื่อยาโนแรดนะ เดี๋ยวน้องเป็นโดราที่บ้านอยู่ไหน
น้องยุสะทรค่ะ
อยู่ตะตอน
ค่ะ คนล่างชื่อไรคะ
ชื่อยอนครับ
ยอนไหนอะคะ
ยอนเจ้าสเตตครับ อย่ามัวนะกูกับยาโดแรดอยู่
ไม่ต้องเที่ยงกันค่ะได้ยนต์ทั้งช่องแคบ
ว้าว ใจตึงนะ เฮงเอ้ย เฮงเอ้ย มาเจอสาวละเจ้างามงอนบ้านอยู่ละจะตอนนะคงไม่ไกล พี่อยากไปละบ้านบางอ่อน อยากรู้ว่าจะตอนละนั้นไปทางไหน
ออกจากนี้เข้าบางคู ออกจากนี้เข้าบ้านคูแล้วก็วิ่งให้ดังพลูถึงป่าชิงไป ขี่ตรงละไปทางป่าชิง แล้วก็วิ่ง
กว่าปนัดย้อย จอยแกตึงคนมีดแล้ว สวยจริง แต่สวยจริงนะแม่สาวจะตอนโอ้แม่ขนตางอนงามก็วิไล เธอชื่ออะไรแล้วนะคะบอกพี่เถิดนาว่าชื่อก็อะไร
ฉันชื่อโนราสำลี
แล้วอาชีพน้องเนี่ยทำงานแบบไหน
น้องสำลีนั้นขายหวย
ให้พี่ไปช่วยขายหวยไหม
พี่สาวฉันชื่อสำรวย
ถ้าสำลีขายหวยแล้วสำรวยขายไร ขายไรแล้วสำรวยสำลีขายหวยสำรวยขายไรอีตายโหงได้ด้วยเปรียบนูดู ขายไรจะขายไร
สำลีนั้นขายหวย ส่วนสำรวยขายข้าวมันไก่ พี่ชื่ออะไรแล้วนะคะ
พี่ชื่อพี่ยามโนเรศไง รักพี่ยาดีกว่าบังออนอย่าลืมพี่ยอนสาวสะเท็ดรู้ไหม
จะรักพี่ยอนก็เสียดายพี่ยา ไม่รู้ว่าน้องจะเลือกใคร ถ้าอย่างนั้นยนทั้งสองแคท
ให้พี่ยอนแกดไม่ได้ อย่างมึงอันนั้นต้องยังทีแหลด ให้กูยอนแกดไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้